ต้มส้มปลานิลค่ะ มีแกงขี้เหล็กนะคะแล้วก็มีผัดเต้าหู้ผักกาดขาวค่ะคุณขา คุณดอกไม้คะลองชิมสิ เป็นยังไงบ้างต้มส้ม เป็นไงคะคุณยาย
ดี
ดีแสดงว่าไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยฉันรู้ใช่ไหม
อร่อย
แกะปลาให้ยายหน่อยนะคะ นี่เนื้อปลาต้องกินปลาเยอะๆพี่ดอกไม้ นี่นะคะ เราก็ลากเนื้อปลาลงมาที่จานพักนี่ก่อนนะคะคุณ แล้วเราก็มาจัดการ ปิ้นก้างก่อนนะคะตรวจเช็คก่อนค่ะอ้าวได้แล้วนะคะ เนื้อปลาเป็นปุยๆแบบนี้ค่ะ ยายก็ก็กินปลาเนาะผู้สูงอายุก็ให้กินปลาหน่อยเนาะทุกคนเนาะ ย่อยง่าย โปรตงโปรตีนนะคะ นี่ค่ะ โอเคไหมคะคุณยาย
อืม
ต้องกินเยอะๆนะคะยายปลาเนี่ยหมอเขาสั่งมา อืม นี่ค่ะ โอเคไหมคะ นั่นเชียว อืมวันนี้น่ากลัวจะถูกปากน่ากลัวจะอร่อย ใช่ไหมยาย
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
เหรอ ฉันต้มอร่อยสู้ยายไม่ได้สิ ซดน้ำซดน้ำ นั่นเชียว นั่นเชียวต้องซดน้ำอย่างนั้น มันถึงจะชื่นใจ กินเนื้อปลาด้วยนะไม่ใช่กินข้าวเปล่าๆนะตำรวจจับนะยาย เดี๋ยวนี้เขาจับเพราะคนแก่ไม่กินปลา รู้ไหมเล่า กินตุยตุยเลยว่าวันนี้เออดีดีวันเนี้ย วันนี้ยายกินดีนะเนี่ยวันเนี้ยแสดงว่าถูกใจ อืมใช่หมอต้องสั่งถึงจะกินไม่ว่าอะไรก็ช่างฉันต้องใช้หมอ <laughs> กำลังจะใช้ตำรวจมาขู่กัน <laughs> แต่คนแก่กินกลับน้อยตำรวจเขาจับไม่ใช่เหรอทุกคน <laughs> ยาย เนี่ยเขาเขียนมาบอกว่าถ้าคนแก่กินปลาน้อยตำรวจจับ <laughs> ยายบอกไม่ต้องมาหลอกกูซิยาก <laughs> นั่นกินปลาเยอะทุกคนตำรวจที่โลกตรวจคนแก่ไม่กินข้าวด้วยเหรอครับใช่ไม่ได้ครับ เดี๋ยวแกะปลาให้เพิ่มอีกให้อีกหน่อยตอนเช้าจากญี่ปุ่นค่ะยาย มี FC จากญี่ปุ่นดูยายด้วยนะ <coughs> พี่ดอกไม้ทานอร่อยแบบนี้ อยู่ร้อยสิบห้าปีไปแล้วแน่บอกหวยหรือเปล่านะคุณตูน คุณตูนหรือคุณต้นหนึ่งหนึ่งห้าใช่ไหม แอบบอกหวยได้ฉันรู้ อร่อยไหมคะยายทานมากๆนะคะ วันนี้ยายกินข้าวดีว่าชื่นใจวะ ฉันก็ชื่นใจนะเห็นเคี้ยวตุยตุยตุยเงี้ยแกะปลาให้ก็ไม่บ่น ทุกทีไม่เอาพอพอพอ สงสัยจะอร่อยจริงเว้ย ฝีมือฉันนะว้าย หันกล้องไว้ไหน นี่ค่ะ แกงขี้เหล็กเขาก็อร่อยดี เขาขายขนมถ้วยขายข้าวต้มมัดขายข้าวเหนียวหน้าปลาหน้าสังขยาตลาดบึงพระทุกวันน่ะพี่เป้าแกรู้จักกันไหมเล่า แกงขี้เหล็กเขาเนี่ยก็อร่อย พี่หนึ่งมีวิธีหลอกคนแก่ทานข้าวเก่งไว้ ฉันไม่ได้หลอกนะ <laughs> กลับไทย <laughs> อ่านไม่ทันบางคอมเมนต์อ่านไม่ทันขอโทษนะคะทุกคนขาขอบคุณทุกการติดตามแล้วกันนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะคุณคุณขาขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆที่มอบให้ยายนะคะคุณขอบคุณมากๆนะคะคุณหนึ่งดูแลยายดีมากนะและขอบคุณค่ะยายทานอร่อยโอ้อ่านไม่ทันค่ะรีบทานก็รีบรอ <laughs> สวัสดีคุณยายคุณหนึ่งสวัสดีค่ะอร่อยไหมคะคุณยายทานเยอะๆนะคะจะได้แข็งแรงตลาดไหนคะอืมตลาดบึงแพะค่ะ สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีทุกคนนะคะบางคอมเมนต์อ่านไม่ทันนะคะคุณคะขอโทษนะคะ อยากอ่านทุกคอมเมนต์เลยแต่อีฉันอ่านไม่ทันค่ะตอนนี้โอ้โห FC เยอะแยะมากมายนะคะตอนนี้เราไลฟ์กันอยู่สองช่องนะคะคุณอ่านช่องนู้นบ้างช่องนี้บ้างกระโดดตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างนะคะคุณยายน่ารักจังเลยยายโชคดีมากมายมีหลานที่น่ารักขนาดนี้ดีใจด้วยนะคะยาย ขอบคุณค่ะยายบอกไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายวะมีหลานบ้าๆบอๆยายบอกงั้นนะ <laughs> ขอบคุณสำหรับดวงดาวที่มอบให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ยายอายุเท่าไหร่คะคุณหนึ่งยายอายุเก้าสิบสี่ค่ะทานแกงขี้เหล็กเยอะๆนะนอนหลับดี ฉันชอบให้กินปลามากกว่าค่ะ <laughs> นั่นเชียวเนื้อปลาเป็นปุยๆเลยนั่น อืมวันนี้ไม่บ่นนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้อีกเดี๋ยวจะแกะปลาให้อีก
ไม่เอาแล้วจะอิ่มแล้ว
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะยายต้องกินปลาไปครึ่งเดียวเองฮะ ไม่ได้นะยาย
ก็กินไม่หมดจะสิฮะ
ก็กินไม่หมดหรอ อีกสองถ้วยเท่านั้นเนี่ยอีกสองถ้วยยังใส่เดี๋ยวต้องไปใส่ตู้เย็น เนี่ยใส่ตู้เย็นเอาไว้กินตอนเย็นถ้วยนึงเนาะ แล้วก็ดีไม่ดีพรุ่งนี้อุ่นได้อีกถ้วย <laughs> ปลามันสามตัวทุกคน แม่ฉันก็ไม่กินแล้ว ฉันก็ไม่กิน ใช่ไหม เลี้ยงยายดีมากกินข้าวเก่งจังเลยกินเก่งไหมล่ะเห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วฉันทำกับข้าวอร่อยอร่อยไหมยายเอาวันนี้ยังไม่ได้กินเต้าหู้นะกินเต้าหู้ทุกชิ้นอะ โปรตีนจากถั่วเหลืองอะ ยายฉันเก่งบอกให้กินอะไรก็กินเนาะยายเนาะ อืมนั่นเชียว ไม่มีองุ่นวันนี้ทุเรียนไม่มีนะคะ เมื่อเช้าตลาดบึงพระไม่มีขายค่ะ ซื้อองุ่นมาพวง แช่น้ำเขาไว้อยู่น่ะ เอาไปให้ยายดูเมื่อเช้านี้ยายบอกลูกอะไรกูไม่เคยกินบอกงั้นนะโอ้โห เมื่อก่อนกินประจำ อ้าวกินไม่หมดเหรอโอ้โหทำไมงั้นอุตส่าห์คุยโม้ว่ะยายกินเก่งกินอะไร
อิ่มนะ
ไม่เป็นไรคดข้าวมาเยอะ ปลาหมดยังกินปลาให้หมดกินปลาให้หมดปลาที่นั่นไว้อะ ปลาก็เต้าหู้นะกินไปข้าวไม่หมดไม่เป็นไรเออน่ะเนื้อปลานั่นเชียวเป็นปุ่ม นั่นนั่นเออต้องกินปลาให้หมดไม่ได้แล้ว
แล้ว
ไม่เอาแล้ว เออ อ้ำว่านอนสอนง่ายได้โตไวๆเนี่ย โอเคค่ะยายอิ่มแล้วนะคะทุกคนยายจะให้ศีลให้พรทุกคนแล้วนะคะเตรียมตัวรับพรจากยายกันค่ะ
ให้ทำมาค้าขึ้นกันนะให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขกันตลอดไปทำอะไรก็อย่าให้ขาดข้องให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองผาเจ้าพ่อคุณแม่คุณ คุณมั่นขวัญยืนเลิกเจริญก้าวหน้าต่อไปทำอะไรก็อย่าให้ขาดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาให้อายุยืนยาวเก้าร้อยปี อยู่ดีกินดีตลอดไปอืม
ขอสามตัวด้วยยาย
สามตัว
สามตัวค่ะ สามตัวค่ะยาย
แปดเก้าสี่เออ
<laughs> ให้แบบฝืนๆนะคะทุกคนดูหน้าอะไรนะ
แปดเก้าสี่
แปดเก้าสี่
อ่า
แปดเก้าสี่นะคะ
แปดเก้าสี่
เออเช้านี้แปดเก้าสี่นะคะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะใช่ไหมยาย ถ้า ถ้าใครซื้อไม่ถูกมาเก็บเงินตรงยายเนอะ ได้ไหม
เราเงินใหญ่ก็ไม่มี
แปดเก้าสี่ได้เลขแล้วงวดนี้เอาละแปดเก้าสี่ตรงตรงเลยทุกคนตรงหมดว่ากันไปเลยใช่ไหม ร้องเพลงสักเพลงยายจะได้สดชื่น โปรดเถิด
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อนอย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทยจำเสียงยายได้หรือเปล่าตัวเรานั้นอยู่ที่ไหนโปรดจำไว้ให้แน่นอน
นั่นดอกอะไร